การสื่อสารทาให้ปากเราเป็นเอกไม่พูดตั้งแต่เด็กจะมีผลตรการ,รเรียนไม่สามารถเรียงข,องของอ้าาขอความไร้สารการผู้หนัเขียที่ต้องตา่าาไมเข้าใจตรงไหนให้ถามจะใช้ความผิดจนต้องผิดความจะพิมพ์จากผูดท้าหน่ายที่ชนิดอย่าเพอเขีย่ยทากันแบบผิดตเพราชั่วชีวิตเราต้องใช้ยนเวท